สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดี นักกีฬานะครับ แล้วก็ผู้ฝึกสอนทั้ง 9 ทีมนะครับ 9 ทีม ก่อนจะจับฉลากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกติกาการแข่งขันนะครับ แล้วก็ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน รุ่น 9 ปีก็จะมี 4 ทีมนะครับ มีกลางของ2แก้วชุมชนลาดกระบัง วัดแสนสุข แล้วก็สุรอฮยิมินานะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น2สายนะครับ สายละ2ทีม นะครับ ในรอบแรกเราจะเตะ1นัดเพื่อ หาทีมอันดับ1และอันดับ2ของแต่ละสาย สาย A สาย B นะครับ สาย A สาย B แล้วเราก็จะ มาไขว้ในรอบรองนะครับ ใครชนะก็ชิงที่1ใครแพ้ก็ชิงที่3นะครับ เป็นรอบชิงคือ ทั้ง4ทีมจะได้เตะ3แมตช์นะครับ3แมตช์ ส่วน11ปีนะครับ11ปีก็จะมี5ทีมนะครับโรงเรียนกลางของ2แค่ชุมชนลาดกระบัง วัดตำลุนะครับสลองเยมินาแล้วก็เลดี้ ลาดกระบัง นะครับ5ทีม เราก็จะจัดเป็น2สายสาย A เราจะให้มี3ทีมนะครับ3ทีม สาย B มี2ทีมนะครับ2ทีม ก็จะ สาย B เราจะแข่งนัดเดียวนะครับ ชิงที่1ที่2ในสายส่วนสาย A มี3ทีมเราก็จะเอา ทีมหนึ่ง ได้2ทีมนะครับ2ทีมที่เข้ารอบนะครับ เตะ ทีมละ2แมตช์นะครับ กติกาการแข่งขันก็ แบ่งเป็น2ครึ่งนะครับ ครึ่งละ12นาที จะไม่มีการขอเวลานอกนะครับไม่มีการขอเวลานอก แล้วเราจะเริ่ม จับสลากเลยนะครับเริ่มจับสลาก เราจะเริ่มจาก9ปีนะครับ9ปี มีอยู่4ทีมนะครับเราจะเขียนหมายเลข1ถึง4นะครับ1 2 3 4นะครับใส่ไปใน โถนี้นะครับ แล้วผมก็จะ เรียกชื่อทีมสมมุตินะครับกลางของ2กลางของ2นะครับ ก็จับได้ หมายเลข4อย่างเงี้ยหมายเลข4ก็จะอยู่ที่ B2 นะครับอยู่ที่ B2 ที่ B2 นะครับ มาแสนสุขสมมุติจับได้หมายเลข1ก็จะอยู่ A1 นะครับเรียงอย่างนี้เข้าใจง่ายๆนะครับ ในรุ่น11ปีก็เหมือนกันนะครับรุ่น11ปีเหมือนกัน จะมี5หมายเลขโดยเราเพิ่มหมายเลขที่5เข้าไปอีก นะครับถ้าใครจับได้หมายเลข5ก็จะอยู่ B2 นะครับ B2 โอเคนะครับเราจะแข่งกันวันที่ 31
อยู่สีใคร
ตอนนี้เดี๋ยว ผู้ร่วมจับฉลากอย่าโดนดิลูกถอยไปอีก
ไม่
จับฉลากนะครับเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆมาเป็นคนจับให้
เฮ้ยนายมาทีหลังอ่ะ คุณครูเขียนอะไร
โอเคครับเดี๋ยวเรามาจับฉลาก9ปีก่อน น้องอาโนน้องอาโนมาเนี่ยนี่นะครับนางแบบของเราจับฉลากหันไปทางกล้องด้วยหันไปทางกล้องด้วย ชื่อแรกกลางของสองครับจับได้เบอร์อะไร เบอร์อะไรลูก
เบอร์2
เบอร์2เป็น A2 นะครับ A2 กลาง ของสองนะครับกลางของสอง ต่อไปเอาฝั่งนี้น้องอะไรนะ น้องเข้าบ้างจับบ้าง
3ค่ะ
โอ้ลืมไปลืมบอกชื่อทีมกลางของสองไปแล้วเดี๋ยวเป็นแค่หาชุมชนลาดกระบังนะแค่หาชุมชนลาดกระบัง ใหม่ จับเบอร์อะไร
เบอร์3
ยังได้เบอร์3เหมือนเดิมเบอร์3 B1 นะครับ เคหะ เคหะนะครับ ต่อไป ต่อไปทีมบ้านแสนสุขอาโนน้องอาโน
ได้1ค่ะ
เบอร์1โอ้ยวัดแสนสุขอยู่ A1 ก็คือ แสนสุข A1 นะครับ ต่อไปทีมสุดท้ายฮายิมินาก็คือ B2 นะครับ ฮายีนะครับ ต่อไปรุ่น11ปีนะครับเราใส่ไปหมดเลย5อันนะครับ ต่อไป ทีมแรกที่เราจะจับนะครับทีมแรก
ทีมอะไรคะ
กลางของสองจับเลยเบอร์อะไรเอ่ย
4ค่ะ
เบอร์4เบอร์4เบอร์4ก็คือ1 2 3 4 B1 คศนะครับ ต่อไปน้องอาโน ทีมเคหะชุมชนนะครับ
เบอร์3
เบอร์3เบอร์3เบอร์3ได้แก่ เคหะนะครับ เคหะ
ผู้เขียนผิดเดี๋ยว
ต่อไปทีมตำรุครับตำรุตำรุ
ได้1ค่ะ
เบอร์1ครับเบอร์1ตำรุนะครับตำรุ A1 นะครับตำ
โอ้เขาได้
รุ
1ไปแล้ว
ต่อไปทีม
ทีมอะไรคะ
ฮายิมินาฮายิมินาเหลือ2อาโนจับ
ได้ห้าค่ะ
ห้าโอ้ฮายิมินาฮายี ทีมสุดท้ายก็คือเลดี้
เลดี้เหรอคะ
เคหะนะครับ A2 นะครับโอเคครับขอบคุณมากมากครับน้องทั้งสองไปนั่งที่